ขณะนี้คุณกำลังติดตามรับชมรายการ เรื่องเล่า อาถรรพ์ เรื่องเล่า อาถรรพ์ คืนนี้เสนอตอน ลิฟต์คู่ กับเด็กด้ายแดง เรื่องนี้ เป็นเรื่องของนักศึกษาท่านหนึ่ง ที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ทางภาคอีสานตอนบน นักศึกษาท่านนี้ ได้เล่าให้ฟังว่า แต่ก่อนอื่น ต้องขอเท้าความเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ก่อน ตึกแห่งนี้ เป็นตึกขนาดใหญ่ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เพียงแค่คุณ ขี่รถเข้าไป เมื่อเจอสี่แยก ให้เลี้ยวขวาประมาณ 500 เมตรก็จะเจออาคารขนาดใหญ่ ดังกล่าว ภายในตึก ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ ใช้สำหรับการจัดกิจกรรมต่างๆของทางมหาวิทยาลัย เมื่อเดินเข้าไปทางด้านซ้าย และด้านขวาจะมีห้องสำนักงานอยู่ ตึกแห่งนี้ เป็นตึกที่ใครๆและหลายคนหรือทุกคน ที่เรียนมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ต้องเคยมาเรียนที่นี่อย่างแน่นอน ตึกที่มีผู้คนพลุกพล่านแต่กลับซ่อนเร้นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเอาไว้ เรื่องมีอยู่ว่า มีอาจารย์มหาวิทยาลัยท่านหนึ่ง มีสอนในคาบเรียนภาคค่ำ ซึ่งการสอนก็ดำเนินไปอย่างปกติ เมื่อการเรียนสิ้นสุดลง อาจารย์ได้ปล่อยให้นักศึกษากลับหอพัก และได้เก็บของเพื่อเตรียมตัวกลับบ้าน เช่นเดียวกับนักเรียน เมื่ออาจารย์ลงมาจากชั้นบนแล้ว ปรากฏว่า อาจารย์ลืมของอยู่ที่ชั้นบนชั้นที่ตัวเองสอนเมื่อสักครู่นี้ จึงเดินกลับขึ้นไปเอา โดยมีนักศึกษาขึ้นไปเป็นเพื่อนด้วยอีก2 คน ระหว่างที่กำลังเดินไปที่ลิฟต์ของตึกนี้ จะเป็นลิฟต์คู่ และลิฟต์คี่ ซึ่งลิฟต์ที่เป็นเลขคี่ จะขึ้นไปเพียง ชั้นที่เป็นเลขคี่เท่านั้น ส่วนลิฟต์ที่เป็นเลขคู่ ก็จะขึ้นไปเฉพาะ ชั้นที่เป็นเลขคู่เท่านั้น อาจารย์ ได้เอื้อมมือไปกดลิฟต์คู่ เมื่อลิฟต์เปิดออก ปรากฏว่า ข้างใน ว่างเปล่า ทั้งสามคน จึงเดินเข้าไปในลิฟต์ และจู่ๆก็มีเด็กสองคน วิ่งเข้ามาในลิฟต์ด้วย คุณผู้ชมครับ ซึ่งตอนแรก อาจารย์ก็รู้สึกแปลกใจ ว่าเด็กสองคนนี้เป็นใคร ทำไม ผู้ปกครองถึงไม่มาด้วย แต่อาจารย์ ก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นัก เพราะรีบที่จะขึ้นไปเอาของที่ลืมเอาไว้ และได้กดลิฟต์ขึ้นไป ยังชั้นที่ตัวเองต้องการที่จะไป ในระหว่างที่กำลังรอลิฟต์ขึ้นไปอยู่นั้น จังหวะที่อาจารย์ กำลังมองไปที่เด็กสองคน สิ่งที่ทำให้อาจารย์ต้องตกใจ นั่นก็คือ ที่ข้อมือของเด็กทั้งสองคน มีด้ายแดง ผูกอยู่ที่ข้อมือ ซึ่งความคิดของอาจารย์ ในตอนนั้น มันรู้สึกแปลกๆและรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่นอน แต่อาจารย์ ก็ไม่กล้าพูดอะไรมาก ทั้งที่ในใจ อยากจะออกจากลิฟต์ให้เร็วที่สุด วินาทีนั้น บรรยากาศภายในลิฟต์ที่วังเวง เงียบสงัด เหมือนกับว่า ไม่มีสิ่งมีชีวิต อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆนั่นเลย ความอึดอัด ทวีความกดดัน มากยิ่งขึ้น เมื่อเด็กน้อย ยังคงยืนอยู่ข้างๆ พวกเราทั้งสามคน ราวกับว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นณตอนนั้น เสียงสัญญาณดังขึ้น ซึ่งเป็นเสียงที่บ่งบอกว่า ลิฟต์กำลังจะเปิด แต่เมื่ออาจารย์มองไปที่จอแสดงผลชั้นลิฟต์ว่าตอนนี้เราอยู่ชั้นไหนจอนั้นกลับแสดงชั้นที่เป็นเลขคี่ ตอนนั้น อาจารย์รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ พอลิฟต์ที่ขึ้นมาในตอนแรก มันเป็นลิฟต์คู่ คุณผู้ชมครับ ระหว่างที่ประตูลิฟต์กำลังเปิดออก เด็กทั้งสองคนเบียดตัวเพื่อจะออกจากลิฟต์ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง และในขณะที่เด็กทั้งสองคน กำลังเดินออกจากลิฟต์ไป คุณผู้ชมครับ เด็กทั้งสองคนนั้นหันกลับมา พร้อมกับยกมือขึ้นมา แล้วพูดว่า ด้ายแดงแบบนี้เหรอคะ เธอหันมาพูดกับพวกเราทั้งสามคน ด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นกับหน้าสยดสยองยังบอกไม่ถูก แววตาที่แข็งกร้าวจ้องมองทั้งสามคนอย่างไม่ละสายตา แววตาของเธอแสดงถึงความเย็นชา และวินาทีนั้นทุกคนแทบจะกรี๊ดแต่ก็ไม่มีใครสามารถทำได้ ทั้งสามคนเหมือนตกอยู่ในภวังค์แล้วเด็กทั้งสองคนก็หันกลับไป และเดินหายออกไปจากลิฟต์ ปล่อยให้ทั้งสามคนยืนนิ่งอยู่ในลิฟต์ด้วยความตกใจ หลังจากนั้นเป็นต้นมา เด็กทั้งสองคนนี้จึงเป็นปริศนาที่เล่าขานต่อกันมาอย่างไม่จบสิ้น ทำไมเด็กทั้งสองคนนี้จึงอยู่ในลิฟต์ของตึกนี้ แล้วทำไมถึงต้องผูกด้วยด้ายแดง และคำถาม คุณเคยเจอเด็กสองคนนี้ในลิฟต์เหมือนกันหรือเปล่า ถ้าเจอ แสดงว่าคุณกำลังเจอผี เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์สั้นๆ ที่ได้ถ่ายทอดมาจากนักศึกษาท่านหนึ่ง ที่กำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปหลอนๆแบบนี้จาก เรื่องเล่าอาถรรพ์